โหลโหลสวัสดีสวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาด้วยนะครับ ผมขอเดาว่าพวกคุณกำลังมองหาแผ่นกระจกเริ่มต้นสักตัวในราคาย่อมเยา พวกคุณมาถูกคลิปแล้วนะครับ เพราะนี่คือ DEKAY Reishin แผ่นรอง mouse กระจกแบรนด์ไทยราคาสบายกระเป๋า แล้วก็เป็นตัวเต็งในงบ พันห้าร้อย บาทด้วย ผมเข้าใจว่าราคามันน่าดึงดูด แต่มีหลายสิ่งนะครับที่คุณต้องรู้ก่อนจะซื้อแผ่นแผ่นนี้ ผมขอแนะนำให้ดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปนะครับ เพราะมีสิ่งที่คุณต้องทำหลังจากซื้อมันไป เพื่อให้แผ่นนี้มีคุณภาพที่ดีขึ้น และในตอนท้ายผมจะสรุปให้นะครับว่าแผ่นกระจกเนี้ยมันเหมาะกับคุณจริงๆหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าแผ่นนี้ถูกส่งมาให้ผม review โดยร้าน Big Penguin แต่สบายใจได้นะครับผมตกลงกับเขาไปแล้วว่าจะ review อย่างตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นใส่เต็มข้อแน่นอนไม่ต้องห่วง review นี้จะเป็นการพูดกันตรงๆนะครับจากประสบการณ์ใช้งานจริงของผมประมาณ หนึ่ง เดือน ดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็ไปพัฒนาปรับแก้กันต่อไปนะครับหมดเวลาพูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาดูของในกล่องกันแบบไวๆนะครับ สิ่งแรกที่คุณจะได้มาก็คือแน่นอนแผ่นรอง mouse Welcome Card จาก DEKAY ผ้าไมโครไฟเบอร์สีเทา และ feet dot สีแดง ยี่สิบ dot นี่คือของทั้งหมดในกล่องที่คุณจะได้ เรียกว่าเป็นมาตรฐานของแผ่นกระจกแล้วกันที่จะแถมของประมาณนี้ feet ที่เขาแถมมาถึงมันจะสีแดงคล้ายกับ X-Ray Pad Obsidian นะครับ แต่ว่า feeling การใช้งานเนี่ยไม่เหมือนกันเลย เพราะว่า X-Ray Pad Obsidian เนี่ยมันคือ feet สาย Control นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยมันเป็นสาย speed เพราะฉะนั้นการใช้งานจริงเนี่ยมันดันไปคล้ายกับตัว Jade Air มากกว่า ถ้าจะให้อธิบายเรื่องความเร็วแบบเห็นภาพนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยคือ Obsidian ส่วนด้านซ้ายเนี่ยคือ Jade Air ไอ้ feet อันนี้มันจะอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ค่อนไปทาง Jade Air ซะมากกว่า คุณภาพโดยรวมเนี่ยทำออกมาใช้ได้เลยนะครับ มีความเงียบที่กำลังโอเค ไม่ได้เสียงดังเวลาขูดแผ่นกระจกมากจนเกินไป ความ smooth ก็อยู่ในระดับกลางๆกำลังดี ส่วนเรื่องความไวคุณก็ต้องไปพิจารณาเอาเองนะครับว่าคุณชอบความไวแบบไหน สเปคคร่าวๆแผ่นนี้มาด้วยขนาด สี่สิบเก้าคูณสี่สิบสอง เซนไซส์มาตรฐาน ตัวกระจกเนี่ยหนาแค่ สองมิลลิเมตรนะครับ รวมกับยางเป็น สามมิลลิเมตร ถือว่าทำออกมาได้บางใช้ได้ เทียบเคียงกับแผ่นกระจกตัวท็อปหลายๆตัว และแน่นอนว่าสำหรับแผ่นกระจกยิ่งบางย่อมยิ่งดีกว่า แผ่นมันจะได้เสมอไปกับโต๊ะมากที่สุด และผลพลอยได้ของความบางก็คือลายที่โคตรสวยโคตรชัด ฐานตัวนี้ทำมาเป็นซิลิโคน base นะครับ ยึดเกาะโต๊ะอีเกียผมได้พอประมาณ แต่ก็ยังเลื่อนได้อยู่บ้างนิดนึงนะครับ ถ้าโต๊ะคุณมีฝุ่น เพราะงั้นผมก็แนะนำให้ใช้ผ้าหมาดๆนะครับ เช็ดโต๊ะทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะวางมันลงไปยาวๆ ในเรื่องของความเร็ว ตามสเปคตัวนี้มันคือแผ่นกระจกสาย balance แต่สำหรับผมที่ใช้แผ่นกระจกเป็นหลักอยู่แล้ว มองว่ามันมีความช้าเยอะไปนิดนึงสำหรับการเป็นแผ่น balance แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมขอจัดให้มันเป็นแผ่น balance กึ่ง control มากกว่า แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ข้อเสียนะครับสำหรับเกมเมอร์สาย Track fps หรือเกมที่มันยิงหัวนัดเดียวแล้วตุยนะครับ อย่างพวก valorant cs2 หรือ r six เป็นต้น speed แบบนี้ถือว่าเป็นข้อดีซะด้วยซ้ำไปนะครับ เนื่องจากมันมี stopping power ที่เยอะทำให้คุณลาก mouse คมๆ ไปหยุดที่หัวศัตรูได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ first shot คุณก็จะดีขึ้น ลดการ over flick แต่สำหรับคนที่เล่น overwatch หรือ apex ที่ต้อง tracking เยอะๆเป็นหลักนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะครับ ตัวนี้มันก็พอใช้ได้ ด้วยความที่มันเป็นแผ่นกระจกนะครับ ถ้าเทียบกับแผ่นผ้าสาย balance ตัวนี้มันยังให้ความ smooth ที่มากกว่าอยู่ดี แต่แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่ากับแผ่นกระจกสาย
น็อกเลย
speed อย่างเซนที่มันมีความเร็วมากๆ เลื่อน mouse ได้ง่ายกว่า แล้วก็ micro adjustment ได้ง่ายกว่า ส่วนคนที่เล่นทั้ง Apex แล้วก็ Valo Overwatch ซี เอส ปนเปกันไปหมดนะครับ อันนี้คุณก็ต้องไปชั่งน้ำหนักกันเอาเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณคิดว่า tracking ของคุณดี แล้วไม่มีปัญหาต่อให้ใช้แผ่นที่ช้าหน่อยนะครับ ตัวนี้มันถือว่าผ่าน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า tracking คุณมันห่วย หรือว่าเป็นจุดอ่อนในการ aim ของคุณนะครับ ไปแผ่นที่เร็วกว่านี้ก็น่าจะตอบโจทย์การใช้งานมากขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆ ส่วนตัวคิดว่าใช้กับพวกเกม Tag fps จะเหมาะกว่า มาในอีกหนึ่งส่วนสำคัญของการดูแผ่นกระจกนะครับ ก็คือขอบของมัน เอาตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับ ผมว่ามันห่วยไปนิดนึง แค่คุณเอานิ้วลูบๆดูก็จะสัมผัสได้ถึงขอบที่มีความคมเล็กน้อยของมันนะครับ แต่ใจเย็นนะครับ ผมไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้น ผมเข้าใจว่ามันคือแผ่น budget จะเอาไปเทียบกับแผ่นตัวท็อปราคา สามสี่ พัน มันก็คงไม่ถูกต้อง ผมแค่บอกไว้เฉยๆว่านี่เป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ว่าขอบมันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ถ้าถามผมตรงๆ เวลาเล่นเกมคุณก็แค่วาง mousepad เนี่ยให้มันชิดกับขอบโต๊ะของคุณ เท่านี้เวลาคุณเล่นมันก็จะไม่ได้กวนใจคุณมากแล้วนะ และบางคนก็ไม่ได้หมายด้วยซ้ำนะครับเรื่องขอบ การที่มีขอบมนมากๆนะครับมันก็เพิ่มความพรีเมียมให้กับแผ่นเฉยๆ อันนี้คุณก็ต้องไปพิจารณากันเอาเองนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ติดนะครับกับขอบแบบนี้ แต่เรื่องที่ติดแล้วก็มีประเด็นจริงๆ ก็คือผิวสัมผัสของมัน เพราะหลังจากที่ผมแกะกล่องออกมาแล้วเอามือลูบๆดูเนี่ยแทบจะอยากเก็บเอาไปไว้ที่เดิมเลยนะครับ ตามสเปคนะครับแผ่นนี้เป็นแผ่น uncoat หรือไม่มีสารเคลือบใดๆบนผิวเลย แต่พอผมสัมผัสไปครั้งแรกนะครับรู้สึกเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างเคลือบพื้นผิวอยู่ทำให้ความเร็วของผิวเนี่ยแต่ละจุดมันไม่เท่ากัน ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ จนผมต้องพลิกกล่องดูว่าผมอ่านมันผิดหรือเปล่า แต่ผมก็ตั้งสติแล้วก็คิดได้นะครับว่าใครมันจะทำแผ่นกระจกให้ช้าจุดหนึ่งเร็วจุดหนึ่งผมก็เลยไปหยิบผ้ามาเช็ดทำความสะอาดมันให้เรียบร้อย แล้วก็ลองใช้งานใหม่อีกรอบ สรุปก็คือหายเฉยนะครับกลายเป็นแผ่นคุณภาพดีซะงั้น ผมก็เลยเดาว่ามันน่าจะเป็นสารตกค้างจากการทำความสะอาดหรือเปล่าหลังจากการผลิต ที่จริงมันไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ แผ่นแกะมามันก็ควรจะพร้อมใช้งาน เพราะมันอาจทำให้คนที่ซื้อไปลอง มองว่าแผ่นนี้มันคุณภาพห่วยแล้วก็ขายเป็นมือสองไปหรือนี้มันเป็นปัญหาของ unit ที่ผมมีคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็นว่าผมแนะนำให้คุณเช็ดทำความสะอาดมันด้วยผ้าเปียกแล้วก็เช็ดแห้งให้เรียบร้อยก่อนที่จะใช้งานมันจริงๆนะครับกลับมาที่เรื่องพื้นผิวของมัน ผิวของแผ่นกระจกส่วนใหญ่นะครับก็จะมีเรื่องของความ smooth และก็ความสาก พื้นผิวของ Reishin ตัวนี้นะครับมีความ smooth มากกว่าความสาก เวลาคุณลูดแขนไปมานะครับผิวตัวนี้จะไม่ทำลายผิวของคุณแน่นอน แต่ต่อให้มันมีความ smooth ค่อนไปทางเยอะ แล้วก็ skin friendly ขนาดไหนเนี่ย ผมก็แนะนำให้คุณใส่ปลอกแขนเวลาเล่นกับแผ่นกระจกตัวนี้อยู่ดี เพราะว่าแม่งโคตรดูดแขน ผมเล่นในห้องที่มีอากาศเย็นแล้วก็มีความชื้นไม่ได้สูงมาก ยังรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันดูดแขนหลังจากเล่นไปแค่ สิบห้า นาที แต่ สิบห้า นาทีแรกนะครับก่อนที่มันจะเริ่มดูดแขนเนี่ยผมชอบการใช้งานของมันมากๆนะครับ ทั้งความ smooth ความ balance ของมัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ประสบการณ์ใช้งานที่ดีที่สุดของแผ่นตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้คู่กับปลอกแขนจะดีที่สุด และส่วนตัวผมก็เป็นคนใช้ปลอกแขนเล่นอยู่แล้วด้วยนะครับ ต่อให้แผ่นกระจกมันจะดูดแขนหรือไม่ดูดแขนผมก็ตาม แต่สำหรับตัวอื่นผมมีสิทธิ์เลือกว่าจะใช้หรือไม่ใช้ปลอกแขน แต่ตัวนี้มันเหมือนเป็นไฟบังคับนะครับ ปลอกแขนนะครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่มันแนบไปกับผิวของคุณ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ราคาแพงก็ได้ แต่ที่ผมใช้และชอบที่สุดก็คือ Arm Sleeve ของแบรนด์ Midori มาพูดถึงประสบการณ์ใช้งานโดยรวมของแผ่นตัวนี้กันสักหน่อย ผมได้ทดลองใช้มาประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเล่น r6 เป็นหลัก ต้องบอกว่าผม enjoy กับการใช้งานของมันมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าปกติผมจะใช้แผ่นที่มีความเร็วมากกว่านี้อย่าง Zen หรือ The Guardian by Tekkusai ก็ตาม ด้วยความเร็วที่ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับ การ flick ไปมาเนี่ยมันทำได้แม่นยำมากขึ้น การ tracking มันก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับสำหรับผมที่มีการ tracking ห่วยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ก็แน่นอนว่ามันมีความ smooth ที่ดีกว่าแผ่นผ้าสาย balance control ตัวอื่นแน่นอน ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยใช้แผ่นผ้ามาก่อน แต่ที่ผมเปลี่ยนมาใช้แผ่นกระจกนะครับก็เพราะว่าความ consistency ของมัน แผ่นผ้าทุกแผ่นนะครับจะมีความเร็วที่เปลี่ยนไปหลังจากคุณใช้งานไปได้สักพักหนึ่ง และยังมีเรื่องของความเร็วที่เปลี่ยนไประหว่างที่คุณเล่นเกมอีกด้วย เนื่องจากแผ่นผ้านะครับมันมีความนุ่มฟู เวลาคุณกด mouse ลงไป คุณก็จะได้ friction ที่เพิ่มขึ้น และแน่นอนว่าจังหวะตื่นเต้นของเกมนะครับคุณอาจจะออกแรงกด mouse ลงไป โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำผมเป็นคนที่ไม่อยากให้ปัจจัยภายนอกพวกนี้นะครับมาส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของผม ถ้าเกิดว่ามีแผ่นผ้ากับแผ่นกระจกที่มีความเร็วเท่ากัน ยังไงผมก็จะเลือกแผ่นกระจกมากกว่า ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนจากผ้ามาเป็นแผ่นกระจก แต่หลังจากที่คุณปรับตัวได้แล้ว คุณอาจจะชอบแผ่นกระจกมากกว่าแผ่นผ้าเหมือนผมก็ได้ และอีกประเด็นหนึ่งสำคัญนะครับที่แผ่นกระจกชนะแผ่นผ้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือลายที่สวยกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ DEKAY Reishin ผมจะสรุปประเด็นสำคัญให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ข้อเสียที่คุณควรจะต้องรู้ก่อนจะซื้อแผ่นกระจกตัวนี้มีอยู่สองอย่าง หนึ่ง ขอบที่ไม่ได้มนขนาดนั้น และ สอง เรื่องของพื้นผิวที่คุณแกะกล่องออกมามันยังไม่พร้อมใช้งาน และต่อให้เช็ดแล้ว มันก็จะยังดูดแขนคุณอยู่ดี แต่ข้อเสียพวกนี้นะครับมันก็ยังแก้ได้ด้วยการที่คุณวางแผ่นให้ติดกับขอบโต๊ะ และใส่ปลอกแขนเวลาใช้งานแค่นั้นเองและนอกจากนี้มันก็ไม่มีอะไรที่กวนใจผมอีกแล้วนะครับ ทั้งเรื่องความเร็วความ smooth ที่ทำออกมาได้กำลังดี ฐานที่ยึดเกาะโต๊ะได้อย่างไม่มีปัญหา สต็อกสีที่แถมมาก็คุณภาพดีนะครับ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี ที เอฟ อี ด้วย และที่สำคัญเลยคือราคาที่โคตรคุ้มค่า แน่นอนว่ามันไม่ใช่คุณภาพแผ่นกระจกที่ดีที่สุดในตลาด แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่อยากลองแผ่นกระจก เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ใช้แผ่นผ้าอยู่ และกำลังลังเลว่าจะลองดีหรือไม่ลองดี จะปรับตัวไหวไหม แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบแผ่นกระจกเหมือนผมนะครับ แต่ของอย่างนี้ถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้หรือเปล่า consistency อาจจะเป็น key สำคัญที่ทำให้ฟอร์มการเล่นของคุณดีขึ้นก็ได้ และพูดถึงเรื่องการลองทาง Big Penguin นะครับเขาฝากมาบอกว่าคุณสามารถเดินเข้าไปลอง DEKay Reishin ที่หน้าร้าน Big Penguin ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อมาลองเอง หน้าร้านเขามีด้วยกันสองสาขานะครับ ก็คือโครงการ ที ห้าสิบเก้า Westgate นนทบุรี และซัตโก้สแควร์ศรีนครินทร์สามนะครับ มีที่ให้ลองขนาดนี้แล้วครับ ผมว่าไปลองดูก่อนก็ได้ ก่อนที่จะตัดสินไปเองนะครับว่าตัวเองเล่นได้ดีที่สุดบนแผ่นผ้า ก่อนจะจากกันไปก็ฝากช่อง WInterest ไว้ด้วย ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ให้เหมือนเดิม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แชร์ว่าตัวเองใช้แผ่นกระจกอะไรอยู่ หรือว่าใช้แผ่นผ้าอะไรอยู่ ผมชอบที่จะอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์พวกคุณอยู่แล้ว หรืออยากให้ review ตัวไหน review อะไรก็บอกมาได้นะครับ ผมจะไปพิจารณาดู สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บาย